สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ รายการ Stock Signal นะครับ ก็ต้องถือว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งวันครับที่ผมคิดว่าดูน่าสนใจนะ เพราะว่าในภาวะตลาดนะที่ มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เช้านี้เปิดตลาดไปเนี่ยก็ยังมีการปรับตัวลงต่อนะครับ Index ตอนนี้อยู่ที่ 1,562 จุดนะครับ ก็เรียกว่าปริ่มๆนะจะทำโลใหม่อีกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ มันมีประเด็นอะไรนะที่ทำให้นักลงทุนกังวลนะครับ จะเป็นเรื่องประเด็นเรื่องหุ้น Stark หรือเปล่านะครับ ที่อย่าง KBank ก็มีลูกหนี้ Stark หรือว่า SCB อะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะมาวิเคราะห์ในประเด็นนี้กันนะครับ เรื่องที่2ครับก็จะเป็นในส่วนตัวภาพอย่างเช่นกลุ่มที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีนะครับ วันนี้นักวิเคราะห์เราพูดถึงไปว่าเราจะมา preview ครับกำไรนะไตรมาส1แล้วก็ไตรมาส2เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะเพราะว่างบยังไม่ออก แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการทยอยประกาศผลประกอบการแล้วนะครับ วันนี้คงจะพูดถึงตัวแบงค์ด้วย อย่างเช่น BBL เนี่ยนะฮะก็ถือว่าออกมาตัวเลขออกมาไตรมาส1ถือว่าใช้ได้นะครับโอ้โหวันนี้ก็ราคาหุ้นก็วิ่งเลยนะครับBBL ก็วันที่วันศุกร์นี้ใช่ไหมฮะ21ใช่วันนี้นะครับ น่าจะวันนี้มีประกาศเครื่องหมาย XD ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนใช่หรือเปล่านะฮะน่าจะใช่นะครับXD ด้วยโอ้โหอันนี้ก็ราคาหุ้นไม่ลงเลยนะครับแหมถ้าใครได้ซื้อ BBL ไปนะช่วงก่อนมา XD ก็อาจจะได้2เด้งแล้วนะครับ ก็คือปันผลแล้วก็ Capital Gain หรือส่วนต่างราคานะครับถือว่าวันนี้นะครับ BBL ออกมาเป็นงบที่ใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยละเอียดสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนตัวอย่างเช่นหุ้น Com7 Mint แล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นการ preview ไตรมาส1แล้วก็ outlook ครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอมาพูดถึงเรื่องตัวโมเมนตัมตลาดก่อนนะ เพราะว่าวันนี้สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือในส่วนตัวตลาดต่างประเทศครับ วันนี้ก็ถือว่าปรับตัวลงไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นเราด้วยครับ เช้านี้ก็ติดลบลงมานะครับ แต่ก็เหมือนจะลบบางๆครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้อาจจะลงไปค่อนข้างเยอะหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยทำให้ช่วงเช้าเปิดตลาดมาเนี่ยนะครับ ก็ยังลบบางๆอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตัวสถานการณ์ในเรื่องโมเมนตัมนะครับ ก็ผมขอหยิบยกนะครับในภาพที่เป็นตัว SET Index นะครับมาคุยกับท่านผู้ชมนะหรือว่าเราจะมา วิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าในส่วนตัวภาพตัว SET Index นะครับเรามองภาพยังไงนะครับคราวนี้ถ้ามองจากในเรื่องของตัว ประเด็นนะครับตัวเซ็ตนะครับอย่างล่าสุดตอนนี้มันอยู่ที่ 1565 นะครับแล้วถ้าเราใช้ตำแหน่งตัวเลข Fibonacci Retracement นะครับเข้ามาจับดูนะครับก็ปรากฏว่ามันก็ลงมา test บริเวณ 23.6% นะฮะอันนี้ครับที่วงไว้นะครับก็จะเป็นตัวเลข Fibonacci Retracement นะครับลงมาพอดีเลยนะแล้วก็เช้านี้นะครับก็ดูเหมือนจะสู้ๆอยู่นะครับก็พยายามจะ ไม่ให้หลุด low ลงไปนะครับคราวนี้ถ้ามองจากในแง่ของตัวโครงสร้างตลาดนะมันจะเป็นการกลับตัวจริงหรือเปล่านะครับ indicator นะครับมันมองยังไงนะภาพตลาดมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เลยขอมองว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าภาวะตลาดหรือ SET Index มันจะมีการปรับตัวลงมานะ test ตรงบริเวณตำแหน่ง Fibo Retracement นะครับแต่ว่าถ้าดูจากเรื่องโครงสร้างที่มีลักษณะการกลับตัวนะครับผมขอย้อนไปในช่วงปลายปีที่แล้วแล้วกันนะครับก็เป็นสักประมาณช่วงเดือน 10ในเดือนตุลาคมนะครับ index ของตัวเซ็ตครับก็เคยลงมานะครับลงมาค่อนข้าง แรงเหมือนกันนะครับก็น่าจะลงมาจากประมาณสักใกล้ๆตอน 1,600 ใช่ไหมครับผมขอขยายกราฟให้ดูเนี่ยครับเนี่ยลงมานะครับจากประมาณสัก 1670 เลยแล้วก็เรียกว่าใช้เวลานะครับไม่ถึงเดือนนะครับลงมาต่ำสุดที่บริเวณ หลุดคือ low ที่ 1556 นะครับแต่ดูจากโครงสร้างครับเกิดอะไรขึ้นจังหวะการกลับตัวหรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างก็คือสัญญาณ index อาจจะมีการ rebound นะครับจากการลงแรงนะแต่ขาที่2เนี่ยนะครับถ้าดูจากโครงสร้างก็คือลงมา test เท่ากันทำ double bottom หรือว่าตัว price pattern นะครับลงมาเท่ากันหรือ low เท่ากันนะครับแล้วก็ดูจากตำแหน่ง indicator ก็มีสัญญาณเตือนอย่างเช่นพวก divergence ต่างๆนี่ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ผมคิดว่าก็สามารถจะเข้าเอามาดูหรือว่าเอามาประเมินทิศทางความเสี่ยงของตลาดได้ครับซึ่งก็ผมขอรอจังหวะแล้วกันนะครับรอบนี้ว่าตลาดนะครับก็ขอมองว่า ถ้าเกิดรูปแบบแบบคล้ายๆในอดีตเนี่ยเอาเป็นว่าก็คิดว่าตอนนี้ตลาดน่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับว่าบริเวณแถวสัก 1560 นะตัวเลข Fibo ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะนะของการฟื้นตัวหรือว่า rebound ได้ไกลหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คงจะขอมองไปลักษณะการแก้พอร์ตนะครับแผนแก้พอร์ตของผมก็คือจะมีหุ้นที่แนะนำท่านผู้ชมไปครับบางตัวจะขึ้นได้ค่อนข้างดีครับบางตัวจะ square ครับก็ไม่ได้ไปไหนนะครับบางตัวจะมีการปรับตัวลงมาด้วยซ้ำไปวันนี้ก็เลยจะเป็นการแผนแก้พอร์ตนะครับก็ลองมาไล่เรียงครับจะมีหุ้นอย่าง CPALL SAWAD CKOR แล้วก็ BM แล้วก็ Advance นะครับทั้ง 5 ตัวนี้ก็จะเป็นหุ้นที่แนะนำท่านผู้ชมนะครับในสัปดาห์นี้นะครับหลายๆตัวก็ยังถือว่ายังทนนะกับแรงเสียดทานของตลาดได้ก็คือไม่ได้ลงไปต่ำกว่าจุดที่เป็นจุด cut หรือว่าจุด stop loss ของผมนะครับก็จะมี BEM นี่แหละนะที่อาจจะเสี่ยงหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้ลงไป low นะครับแต่ก็ให้เงื่อนไขว่าไม่ควรต่ำกว่าราคา8.80 บาทนะครับนอกนั้นเมื่อเช้าลองเช็คดูครับพวก CPALL SAWAD นี่ถือว่า ราคาหุ้นนะครับก็ค่อนข้างจะยืนได้ดีนะครับ CPALL วันนี้ลงมาเล็กน้อยครับลงมา1ช่องครับไม่เป็นไรก็ถือว่ายืนได้นะครับเอาว่าก็ถือว่าหุ้นในที่ผ่านมานะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแนะนำไปก็ยังโอเคครับยังถือว่าสู้กับตลาดได้แต่ก็จะมีหุ้นช่วงก่อนหน้าที่นำท่านผู้ชมไปนะครับบางตัวนี้เรียกว่าหลุดลงไปเลยนะอันนี้ก็ผมคิดว่า ก็ดูพลาดไปครับนะผิดไปเพราะว่าอย่างสผ.เองเนี่ยคาดว่าราคาหุ้น จะมีการกลับตัวขึ้นไปตามราคาน้ำมันนะครับปรากฏว่ารอบนี้ก็ถือว่าผิดคาดแล้วกันครับ ราคาน้ำมันมีการปรับตัวลงมานะครับแล้วก็ถ้าดูจากตำแหน่งนะครับตัวเลขของตัวฟิโบเหมือนกันครับผมใช้ก็จะมีระดับโซนอยู่ด้านล่างนะครับก็คือจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่149ครับเอาว่าตัวนี้นะครับที่ประมาณแนะนำไปนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับขอโทษด้วยว่าอาจจะดูผิดพลาดไปนะครับอันนี้ก็เลยขอแนะนำการขายคัดไปก่อนนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวดิโต้อันนี้ก็ถือว่าพลาดเหมือนกันนะเพราะว่าราคาหุ้นจริงๆต้องบอกว่าก็ลุ้นในการฟื้นตัวกลับหรือจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์ด้วยซ้ำไปนะครับว่าราคาลงมาเยอะมากนะปัจจุบันอยู่30กว่าบาทที่แนะนำท่านผู้ชมไปนะครับแต่ว่าก็ถือว่าตัวนี้ก็ผิดทางเหมือนกันนะที่ราคามันลงมานะครับก็เมื่อวานนี้ปิดที่29 ปิ่มๆเลยนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ครับแผนการเทรดผมนะครับดิโต้นะครับถอยอีกไม่ได้แล้วนะถ้าวันนี้หลุดลงไปเนี่ยนะครับก็คิดว่าอันนี้ผมอาจจะยอมนะครับหรือว่าขอขายคัดไปก่อนนะครับสำหรับตัวหุ้นดิโต้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูวันนี้เช้านี้เป็นยังไงวันนี้เช้านี้แหมบวกขึ้นมาให้ชื่นใจหน่อยนะวันนี้ก็ขึ้นมา 2% นะครับพยายามสู้ไม่ให้หลุดโลลงไปนะครับแต่ก็ขอประเมินความเสี่ยงครับก็คงจะไม่ควรต่ำกว่าราคา 29 บาทนะครับ ส่วนหุ้นนำวันนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับก็จะเป็นหุ้นที่ดูจะเป็นโครงสร้างที่ดูแกร่งอยู่นะครับผมคิดว่าผมขอถือต่อมันจะเป็นหุ้น OR ที่มีการ break trend ขึ้นมาแล้วเมื่อวานมีการ throwback นะครับก็ขอเป็นการถือต่อแล้วกันนะครับแต่ก็ใส่เงื่อนไขไว้หน่อยนึงก็คือโซนจุด cut นะครับอยู่ที่ 21.50 บาทนะครับก็ต้องไม่ควรหลุดต่ำกว่านั้นนะครับCPALL เมื่อกี้เช็คดูก็วันนี้ลงมาสักประมาณ1ช่องนะครับก็ดูจะน่าจะสู้ได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยสวัสดิ์ที่เป็นหุ้นในกลุ่ม Finance ที่เริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวในภาพระยะกลางนะครับวันนี้ก็ราคานิ่งๆครับสวัสดิ์ก็56 บาทนะครับขอลุ้นการฟื้นตัวขึ้นไปต่ออันนี้ก็เป็นหุ้นชุดที่คิดว่าโครงสร้างดูแกร่งนะครับก็แนะนำเลือกที่จะถือต่อแล้วกันนะครับสู้กับตลาดช่วงนี้ให้ได้นะครับนะครับกลับมาที่ในส่วนตัวประเด็นครับในเรื่องปัจจัยพื้นฐานครับวันนี้ มี 2-3 เรื่องที่อาจจะเรียนท่านผู้ชมนะครับก็มาพูดถึงตัวหุ้น Stark ก่อนแล้วกันนะครับอาจจะลิงก์กับในส่วนตัวแบงค์ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น K-Bank SCB จริงเมื่อวานมีคำถามจากนักลงทุนเยอะครับก็พยายามถามเข้ามาว่า Stark นะครับที่อาจจะมีเรื่องกับตัวการผิดนัดชำระหนี้แล้วเนี่ยนะครับอย่างแบงค์เนี่ยเป็นลูกหนี้นะครับมันจะทำให้แบงค์เองต้องตั้งสำรองยังไงผลกระทบต่อแบงค์เองจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรต่างๆซึ่งก็พอดีเมื่อวานนี้นะครับมีนักลงทุนถามมาเยอะเราก็เลยมีการออกบทวิเคราะห์ไปครับในเรื่องประเด็นนี้ครับเราผมมาสรุปไปคร่าวอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือถ้ามองจากตัวแบงก์เองครับอย่าง K-Bank เนี่ยนะครับมีลูกหนี้ เป็นลูกหนี้ตัว Stark อยู่ประมาณสัก 5,000 ล้านนะ SCB ก็ประมาณสัก 2-3,000 ล้านนะครับคราวนี้ถ้าจะบอกว่าถ้าจะกลายเป็น NPL เนี่ยแบงก์เองเขาต้องมีการตั้งสำรองประมาณ 60% ของมูลหนี้นะครับก็คือประมาณสัก 3,000 ล้านในแต่ละตัวนะครับก็ปกตินะครับถ้ามองว่าประเมินว่า Stark เนี่ยนะครับถ้าไม่สามารถจะกลับมาจ่ายหนี้ได้แล้วเนี่ยเขาอาจต้องมีการ write off หรือตั้งสำรอง 100% นะครับอันนี้ก็ต้องไปติดตามมาดูว่าเอ๊ะแล้ว Stark เนี่ยจะกลับมาจ่ายหนี้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องการส่งงบอยู่ใช่ไหมครับแต่ก็วันนี้ครับดูจากราคาหุ้นแบงก์ก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นไปผมคิดว่ามันคงสะท้อนไปกับมุมมองนะครับในเชิงลบไปเมื่อวานนี้แหละนะครับจริงๆ แบงก์ SCB อาจจะดูราคาลงมา test low เลยนะวันนี้ก็มีการ rebound กลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าจะให้มองแบงก์เองเนี่ยครับผมคิดว่ารอบนี้คงจะมองแบงก์ที่คือมันน่าจะ clean หน่อยนะอาจจะไม่ได้มีข่าวลบมากนักแล้วก็งบออกมาเนี่ยค่อนข้างใช้ได้ยกตัวอย่างเช่น TTB เมื่อวานนี้ก็งบถือว่าสวยนะครับราคาหุ้นชาร์ตดูใช้ได้ทีเดียวนะครับหรือแม้กระทั่งตัว BBL นะที่วันนี้ครับงบประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับกำไรตัวเลขที่ 10,000 ล้านครับอันนี้สูงกว่าที่เราคาดการณ์แล้วก็สูงกว่าที่ consensus มองที่มาสัก 9,000 ล้านก็ทำให้ราคาหุ้นวันนี้ถึงจะมีการเครื่องหมาย XD นะหุ้นจะต้องมีการ dilute ลงมานะครับตามราคา XD ก็คือ 3 บาทแต่วันนี้ก็ถือว่าโหได้ 2 เด้งเลยนะทั้งตัว Capital Gain แล้วก็ตัวปันผลครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวหุ้นแบงค์นะครับที่มีข่าวแล้วก็มีประเด็นเข้ามานะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวประเด็นเรื่องกลุ่มปิโตรเคมีบ้างครับผมขออนุญาตนะครับก็มาดูชาร์ตนะเป็นยังไงบ้างก็จะมีตัว IVL แล้วก็ PGC ครับเป็น 2 ตัวนี้ที่ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับมีหุ้นกลุ่มนี้อยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีอยู่ก็ลองไปดูบทวิเคราะห์เราได้ครับมันจะเป็นตัว IVL หรือ PGC ครับมันจะเป็นงบในช่วงไตรมาสหนึ่งนี้นะที่จะประกาศออกมาเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งมองไปข้างหน้า outlook ไตรมาส2เป็นยังไงนะครับแต่โดยรวมครับถ้ามองจากกำไรนะครับทั้ง2ตัวนี้เนี่ยคิดว่าจะโตคือมันสลับกันครับโตขาหนึ่งก็คือถ้ามองเป็นเทียบเป็น Q นะครับเทียบกับในไตรมาส4เนี่ยนะครับถือว่ากำไรนะครับทั้ง2ตัวนี้โตแต่ถ้าเทียบเป็นไตรมาส1ปีที่แล้วนะครับเทียบเป็น year เนี่ยนะครับกำไรจะมีการ drop ลงนะครับก็มาจากเรื่องพวก operation ต่างๆที่มันลดลงนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Q แล้วนะครับก็มาจากเรื่องตัว extra loss ครับหรือว่าตัว ผลขาดทุนที่มันเป็น extra นะครับเป็นกำไรเป็นผลขาดทุนพิเศษที่มันลดลงไปนะครับอันนี้ก็ทำให้กำไรมันมีการคือลง Q โทษครับขึ้น Q นะแล้วก็ลง year นะครับอ่ะคราวนี้กลับมาทูในส่วนตัว IVL เนี่ยเราคาดการณ์ไปที่ตัวเลข 3,300 ล้านนะก็ลง year ขึ้น Q ครับแล้วก็ PGC ครับมองน่าจะเป็น core loss อยู่นะก็ติดลบมาสัก 300 ล้าน แต่ว่าก็จะเป็น loss ที่ลดลงนะครับก็โดยภาพรวมครับผมคิดว่ากลุ่มปิโตรเคมีคงยังต้องรอนะในมุมมองผมนะครับเพราะว่าโครงสร้างเหมือนจะยังเป็นโครงสร้างที่เป็น band ที่เป็นขาลงอยู่นะครับอาจจะมีสัญญาณเตือนบ้างแล้วนะอย่างเช่นตัวรูปแบบตัว divergence เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีการ rebound จากการลงแรง แต่โครงสร้างการกลับตัวหรือว่าการกลับมาหรือเปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาขึ้นเนี่ยผมคิดว่าผมขอรอแล้วกันนะครับอ่ะนะครับมาดูอีกเรื่องนึงครับประเด็นเรื่องตัว Com7 เมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่านักวิเคราะห์เราไป ได้เข้าไปประชุมนะฮะแล้วก็ไปฟังวิวผู้บริหารมานะครับก็โดยสรุปครับว่าในส่วนตัวกำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยรายได้ครับก็ยังคาดว่ายังน่าจะโตอยู่นะครับระดับถึง 20% year นะครับก็ต้องถือว่าเป็นกำไรที่ดูใช้ได้ทีเดียวนะครับแล้วก็ตั้งเป้า market share เนี่ยนะครับประมาณสัก 30% นะครับใน 3 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ถ้าดูจากส่วนแบ่งการตลาดปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ายังครองส่วนแบ่งการตลาดได้ดีพอสมควรนะครับมีการขยายร้าน standalone มากขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดูจากตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นข่าวในเชิงลบนะครับส่วน Com7 นะครับก็ยังคิดว่าตัวนี้เราก็ยังเชียร์อยู่นะครับในเชิงพื้นฐานก็คิดว่ากำไรที่เรียนไปว่ายังโตอยู่ประมาณสัก 20% ในไตรมาสนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยนะครับยืนได้แล้วกันนะครับ ส่วนตัวมิ้นครับมิ้นเรามาดูสักนิดหนึ่งว่าเป็นหุ้นในกลุ่มโรงแรมใช่ไหมครับก็ต้องมามองว่าแล้วไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะกำไรจะเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่ากำไรไตรมาสหนึ่งนะฮะไตรอาจจะดู soft ๆครับเพราะว่าเป็นช่วง low season นะของทางฝั่งยุโรปเขามีโรงแรมที่ยุโรปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไตรมาสสองเนี่ยครับทางยุโรปเองเขาจะกลับมาเป็นช่วง high season แล้วนะครับแล้วก็พวกธุรกิจพวกร้านอาหารก็ถือว่าค่อนข้างเติบโตดีครับก็พวกต้นทุนพลังงานทุนอาหารก็คาดว่าน่าจะลดลงนะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้ครับก็มิ้นยังเป็นตัวหนึ่งที่เรายังชอบแล้วก็ยังเชียร์อยู่นะครับโอเคครับอันนี้ก็ผมสรุปนะครับรายละเอียดประเด็นเรื่องปัจจัยทั้งในแง่ของตัวโมเมนตัมแล้วก็ปัจจัยทางพื้นฐานมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เดี๋ยวเรานี้เราคุยกับท่านผู้ชมหน่อยครับว่าโหตลาดตอนนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยนะแล้วก็อึดอัดทีเดียวครับ หุ้นก็ดูจะเหมือนลงด้วยซ้ำไปไม่ค่อยไปไหนนะครับ คุณนิคมสวัสดีนะครับแล้วก็คุณนิติกรนะครับสวัสดีครับ คุณชีน่าสวัสดีครับกับคุณแก้วสวัสดีครับคุณธัญพรสวัสดีครับวันนี้ไม่มีคำถามเลยครับก็เข้าใจได้ครับว่าโหตลาดอย่างนี้ไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกันนะครับผมก็พยายามจะหาประเด็นหา point ที่ตอนนี้นะตลาดคิดอะไรนะหรือว่าข่าวที่มันเป็นข่าวที่คิดว่าท่านผู้ชมนะครับอยากจะทราบนะครับก็วันนี้ก็ลองมาคุยกันแล้วนะครับในช่วงเช้านะครับโอ้โหมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆครับคุณไอซี่เรมี่บอกว่า ซีรี ซีรีครับได้ครับซีรีตัวนี้ก็ จริงๆเป็นตัวหุ้นที่เราเชียร์ครับวันนี้มีประเด็นเรื่องตัวกลุ่มตัวอสังหานะครับเป็นภาพ sector ครับเรามองอย่างนี้ครับเราคิดว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะถึงเนี่ยนะครับกำไรของกลุ่มอสังหานะครับมันเป็นช่วงเรียกว่าเป็นช่วง low season นะครับของกลุ่มอสังหาแล้วกันนะครับเพราะไตรมาสสี่เนี่ยช่วงปลายปีโอ้โหแน่นอนทุกคนแข่งกันนะครับ อะไรนะพวก presale ต่างก็ค่อนข้างจะเติบโตดีครับแต่พอมาไตรมาสหนึ่งจะ soft ลงไปหน่อยเป็นช่วง low season นะครับทำให้ตัวพวกการเปิดตัวโครงการหรือ presale เนี่ยนะครับมัน drop ลงนะครับแต่ก็จะมีนะครับหุ้นหรือบริษัทหนึ่งที่ประมาณ 2-3 บริษัทด้วยกันที่คิดว่าในเรื่องตัวพวกกำไรหรือยอด presale นะครับยังเติบโตแข็งแกร่งนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีตัวแสนสิริอยู่ด้วยนะก็มันจะมีตัวแสนสิริแล้วก็ตัวศุภาลัยครับที่มองว่าในยอด presale ครับในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเติบโตนะดีกว่าตัวหุ้นอื่นๆแล้วกันนะครับก็เป็นว่าถ้ามองไตรมาสหนึ่งนะยอด presale โตดีเนี่ยเราขอเลือกตัวสิริแล้วก็ตัวศุภาลัยครับ นะครับคุณยงทีถามมาแบมพอไหวไหมครับราคานี้โหต้องว่ากลุ่มไฟแนนซ์นะผมมองว่า ราคาหุ้นที่มันมีการปรับตัวลงมาตั้งแต่ช่วงปี 2 ปีก่อนหน้านะครับก็มาจากเรื่องเทรนด์ดอกเบี้ยนี่แหละนะครับแต่ว่าดอกเบี้ยตัวนั้นผมคิดว่ามันอยู่ในช่วงใกล้ peak แล้วนะครับแล้วก็อาจเห็นทรายที่มีการลดลงในอนาคตนะครับมันน่าทำให้ในเรื่องตัวกลุ่มแบงก์เองนะครับก็อาจโทษครับกลุ่มไฟแนนซ์เองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะจากดอกเบี้ยที่ใกล้ peak แล้วก็เริ่มลงครับเพราะฉะนั้นแบมตรงนี้ก็ผมมองราคาพอไหวนะครับอาจจะสู้ที่ low อาจจะเป็นการออกข้างก่อนแต่สัญญาณการกลับตัวนะหรือว่าซื้อปุ๊บเนี่ยให้ราคามันเรียกว่ามีลุ้นการวิ่งเลยเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันต้องเบรกตรงพวกเส้นค่าเฉลี่ยครับก็ติดนะครับตรงประมาณ14 บาทเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะครับก็ถ้าเบรกได้ผมคิดว่าอันนี้จะเป็นสัญญาณของการกลับตัวของหุ้นตัวแบมนะครับ คุณแก้วว่าน้ำมันลง ส่งผลบวกต่อ IVL หรือไม่ครับผมคิดว่าไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะครับคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องตัวกำไรครับผมคิดว่าน่าเป็นเรื่องตัว demand supply มากกว่านะครับก็ว่าผมคิดว่า IVL รอบนี้คงจะพูดถึงในเรื่องประเด็นเรื่องตัวงบด้วยเมื่อกี้ที่เรียนไปนะครับก็ยังถือว่ากลางๆครับนะครับกลางๆตัวกลุ่ม IVL ผมมองผมขอรอครับผมขอรอเพราะว่าน่าจะลิงก์ตามภาพเศรษฐกิจโลกนะครับคุณนภาวานดูอาการ GPSC หน่อยครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่เหมือนจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะมีการลดค่า FT นะครับผมก็มีประเด็นนี้เข้ามานะครับผมคิดว่าหุ้นสะท้อนไปแล้วเหมือนนักลงทุนนะครับที่เทรดหุ้นมองไปข้างหน้าแล้วนะครับพอมีเรื่องข่าวว่าจะมีการลดค่า FT เนี่ยโอ้โหก็นี่ครับทำให้กลุ่ม ตัวไฟฟ้าเนี่ยมีการปรับตัวลงมาครับแล้วก็ตามครับถ้ามองภาพยาวหน่อยนะเพราะเราก็มองว่าคิดว่าภาพในเรื่องตัวกำไรตัว GPSC นะครับเมื่อวานนี้ออกบทวิเคราะห์ไปถือว่าเรามองว่ากระทบไม่ได้เยอะมากนะครับแปลว่าถ้าลงมาย่อลงมาเนี่ยในเชิงพื้นฐานนะครับเขามองว่ายังคงเป็นหุ้นที่น่าสะสมอยู่นะครับแต่ถ้ามองจากชาร์ตเทคนิคผมคิดว่ากำลังสู้ที่ low ผมขอใช้เวลาสักวัน2วันนะให้ดูราคานิ่งก่อนก็คือวันนี้ลงมา test low 63 บาทแล้วเด้งกลับนะครับถ้าวันนี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยไม่มีการทำ low ใหม่นะต่ำกว่า 63 บาทแต่นี้ผมคิดว่าดูแล้วเนี่ยจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะก็อาจจะเป็นลักษณะการทยอยซื้อสะสมนะครับตรงเรนโซนแนวรับคือ 63 บาทครับ คุณเด็กถามมาเป็นตัว M ชัยนะครับตัวนี้ ไม่เคยดูชาร์ตเลยนะครับมาดูชาร์ตกันหน่อย เป็นยังไงอ๋อมหาชัย Hospital อ๋อกลุ่มโรงพยาบาลครับโอ้โหต้องบอกว่าก็เพิ่งเห็นนะครับว่าราคาหุ้นเลือกไปโอ้โหแรงทีเดียวครับไม่แน่ใจว่าลิงก์กับตัว BH หรือเปล่านะเพราะเหมือนจะราคาจะไปด้วยกันนะฮะก็คือ break high ขึ้นไปด้วยกันแต่ BH นะครับรอบก่อนหน้าถ้าจำได้เนี่ยก็คือเป็นหุ้นที่แนะนำไปครับแล้วก็ราคาที่มันขึ้นไปฮิตประมาณสัก240เนี่ยจริงๆทะลุไปถึง248นะฮะก็ผมแนะนำในการล็อกกำไรไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยรอจังหวะการซื้อกลับใหม่นะครับส่วนตัว M ชัยก็ตอนนี้ผมคิดว่าก็คงจะขึ้นไปแรงแบบนี้ครับก็คงจะมองก็คือไม่ถือก็รอขายมากกว่านะครับถ้าซื้อเพิ่มตรงนี้ผมคิดว่าดูจะเสียเปรียบหน่อยนะเพราะราคามันขึ้นมาจากฐานก็คือประมาณสัก300-400นะฮะ คุณธัญญาพรครับ PTGC ติดที่57 บาทนะครับอันนี้ก็ ตัวปุ่มปิโตนะครับอย่างที่เรียนไปครับผมยังผมขอ รอก่อนครับขอรอก่อนคุณปิโตนะครับยังไม่รีบครับงบก็อย่างที่เรียนไปว่าขึ้นอะไรนะขึ้น Q ขึ้น Q ลง year นะครับกำไรก็ยังถือว่ายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับผมยังไม่รีบนะครับส่วนตัวปูนกลางนะครับคุณ พารณีนะครับคุณพารณีถามมาเข้ารับได้ไหมน่าสนใจปูนกลาง ครับโอ้โหราคาลงมาอย่างนี้130นะครับลงมาหลุดโลอีก นะครับโอ้โหวัสดุก่อสร้าง หรือต้องรอนะต้องรอช่วงหลังเลือกตั้งหรือเปล่านะครับอาจจะมีเรื่องตัวโครงการโปรเจกต์ใหม่ ใช่ไหมครับอาจจะทำให้กลุ่มนี้นะครับกลับมาได้นะอันนี้ก็ผมรอเหมือนกันนะครับลงมาเยอะครับแต่ยังไม่รีบครับ คุณ นิคมครับถามมาเป็นตัว KCE ตัวพวกตัว อะไรนะฮะอิเล็กทรอนิกส์คิดว่าผมขอมองเป็นการเทรดครับคิดว่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับถ้ามองก็คือระดับประมาณสัก40 บาทถึง45 บาทจะแกว่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับแต่คิดว่าภาพใหญ่ๆก็คิดว่ามันจะมีเรื่องตัวค่าเงินบาทที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับบาทเองก็ เป็นการแข็งค่านะครับดูบาทนะครับบาทแข็งค่าขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้ตัว อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่อาจจะมี sense ตัวอะไรนะครับเรียกว่ามีความอ่อนไหวแล้วกันนะต่อค่าเงินเนี่ยนะครับอาจทำให้งบอาจจะดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ก็ขอมองเป็นการเทรดแล้วกันนะครับเป็นการเทรดแล้วกัน นะครับรัฐบาลโอเคครับยินดีครับแล้วก็คุณพ้องน้อยสวัสดีนะครับได้ครับก็น่าจะประมาณนี้ครับโอเคครับก็ตลาดก็แหมวันนี้ก็พยายามสู้นะยืนบวกมา2จุดนะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังจับตามองก็คือ ตัวเดลต้าเหมือนกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวนี้ก็เวลาจะเหวี่ยงเนี่ยมีผลขึ้นลงต่อตลาดเหมือนกันนะครับกำลังเช็คอยู่ว่าเอ๊ะจะประเด็นเรื่องในการแตกพานะครับ มันจะเกิดขึ้นในเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คดูก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นในส่วนประเด็นทั้งหมดนะครับที่เตรียมมาฝากทุกท่านครับแล้วก็นะครับในสัปดาห์หน้าครับเราก็กลับมาเจอกันใหม่ครับกับรายการ Stock Signal นะครับก็ขอให้ท่านนะครับถ้าอยู่บ้านแล้วก็คิดว่าก็ขอให้สุขภาพดีแล้วกันนะเพราะช่วงนี้ก็เริ่มเห็นสถานการณ์เรื่องโควิดกลับมาอีกแล้วนะครับก็ระมัดระวังนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้านะครับเรากลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ